ริการอันไหนที่มันเป็นช่องทางที่เขาขีดเส้นไว้ห้ามันต้องเข้าช่องนี้
อ่ะ
พวกผมก็จะได้เข้ามาได้
ครับผม
ดังนั้นมาวันนี้มาเพื่อขอข้อมูลมาเพื่อสอบถามว่าโครงสร้างที่ไปที่มา
อ่า
แล้วการยื่นเรื่องร้องเรียน
ต้องทำยังไง
มันต้องยื่นเรื่องร้องเรียนเลยไหมหรือว่าไม่ต้องรอบางเรื่องคณะกรรมการหยิบขึ้นมาเองแบบเนี้ย
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นอันแรกเลยคือจะถามว่าโครงสร้างครับ
เป็นยังไงใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่ใช่
คืออ่ะผม ก็ต้องบอกว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นระดับเด็กๆนะครับก็คือ
ครับ ฮะ ไม่เด็กแล้ว
ถือ ก็เป็นเด็กแล้วครับอายุ26นะครับ
นั่นเห็นไหมมีเมียกี่คนน่ะ
อ่ะแต่ไม่มีครับผมยังไม่มี <laughs> แต่ขออธิบายการทำงานของเราเบื้องต้นนะครับ
ครับ
ในส่วนที่ผมพอจะอธิบายได้เนาะ
ครับ
ครับอย่างแรกคือเนี่ยที่เรานั่งกันอยู่ตรงเนี้ยคือกลุ่มงานกลั่นกรองรับเรื่องร้องเรียนและประสานการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน
ครับ อ่า
สำนักของเราคือสำนักมาตรฐานและติดตามการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนนะครับ
ชื่อสุดยอดมาก
อ่ะใช่ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับคือถือว่าเขาเรียกว่าเป็นหน้าด่าน
ครับ อ่า
เป็นหน้าด่านในการที่จะต้อนรับ การรับเรื่องร้องเรียนและการประสานการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนต่างๆก็จะเข้ามาที่ส่วนนี้
ครับ ครับ อ่าฮะ
เวลาที่ประชาชนเข้ามาหาเราไม่ว่าจะเป็นขอคำแนะนำขอคำปรึกษามาร้องเรียนก็จะต้องเข้ามาที่ส่วนเรา
อืม
นะครับคือเราเนี่ยก็จะให้คำปรึกษาทุกอย่าง
ครับ
เรื่องร้องเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปรึกษากฎหมายทั่วไป หรือ อะไรอยากที่จะติดต่อส่วนราชการนู่นนี่นั้นเราก็ยินดีให้คำปรึกษา
ครับ อ่า
หรือคิดว่าประเด็นนั้นเนี่ยมันเป็นประเด็นที่อยากจะร้องเรียนต่อคณะกรรมการสิทธิ์
ครับ
นะครับเราเองก็ มีหน้าที่แล้วก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาและช่วยเหลือ
ครับ
อันนี้ช่องทางการร้องเรียนก่อน ช่องทางการร้องเรียนคืออย่างแรกเลยก็คือเข้ามาเขาเรียกการ walk in เหมือนที่พี่ๆเข้ามาเนี่ยครับ
ครับ
ก็คือการเดินเข้ามาหาเราเลยมาขอคำปรึกษามาร้องเรียนแล้วก็จะมีการจดบันทึก เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหลักฐานอย่างเงี้ยครับเพื่อเป็น เหมือน เป็นให้เราได้มีเอกสารในการพิจารณา
มีข้อมูล
ถูกต้อง
มีการเก็บข้อมูลเบื้องต้นไว้ครับ
ถูกต้องครับสองคือการร้องเรียนทางจดหมาย
อ่าฮะ
ไปรษณีย์ครับส่งมาได้ตามที่อยู่เลยนะครับก็คือที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะก็จะมีเบอร์โทรอยู่
อ่าฮะเห็นแล้วทีนี้
นะครับ ส่งจดหมายมาได้
ครับ
สามคือร้องเรียนผ่านเมลครับ การร้องเรียนผ่านอีเมล
ครับ
ก็คือร้องเรียนทางเขาเรียกจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เนาะก็คือเป็นอีเมล
ครับ
help
ครับ
ก็สามารถร้องเรียนมาได้เช่นกัน
อือฮึ
อีกช่องทางหนึ่งก็คือการร้องเรียนทางโทรศัพท์
อ๋อ
1377โทรมาได้ แต่ว่าทางเราเองเนี่ย จะขอในฐานะเจ้าหน้าที่เนี่ยแล้วก็ในฐานะส่วนราชการเนี่ยเราอาจจะ คุยกันเบื้องต้นก่อนแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยทำมาเป็นหนังสือเนาะเพราะว่าการที่ว่าเราคุยกันด้วยวาจาอย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่มีลายลักษณ์อักษร
ครับ อือฮึ
แต่ว่าเราก็โทรมาได้โทรมาขอคำปรึกษาโทรมาร้องเรียนได้เหมือนกันอันนี้คือหลักๆช่องทางการร้องเรียนครับ
ครับ อ่ะทีนี้โครงสร้างเนี่ยมีใครอะไรยังไงบ้าง
คราวนี้พอร้องเรียนเสร็จปุ๊บก็จะอยู่ในส่วนของกลุ่มงานผมนะครับก็คือเราเองเนี่ยจะมีหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลสรุปข้อมูลให้ความเห็น
ครับ ครับ
นะครับทำเหมือนคล้ายๆตำรวจนะครับ เหมือนพนักงานสอบสวนนะที่ว่าพอรับเรื่องมาเสร็จปุ๊บก็มีการใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรมีข้อกฎหมายว่ายังไงมีประเด็นไหนที่เกี่ยวข้องกับประเด็นสิทธิ์ไหม
อืม
เสร็จแล้วเราก็จะส่งให้เข้านำเข้าสู่คณะกรรมการคณะทำงานหนึ่งที่ว่าคณะทำงานกลั่นกรองรับเรื่องร้องเรียน
ครับ
จะมีหน้าที่ในการกลั่นกรองรับเรื่องร้องเรียนเบื้องต้นก่อนว่าเรื่องร้องเรียนเนี้ยควรจะดำเนินการยังไง มีแนวทางหลักๆ3แนวทางครับ1รับเป็นเรื่องร้องเรียนของสำนักงาน
ครับ
ก็จะส่งสู่คณะกรรมการให้ท่านพิจารณา
ครับ
2เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในหน้าที่และอำนาจของเราจริงๆ
อ่า
เช่นเป็นเรื่องของศาล เป็นเรื่องการสิทธิทางแพ่ง
ครับ
แบบนี้เราก็จะทำความเห็นว่าไม่ควรที่จะรับเป็นคำร้อง
ครับ
3ก็คือกรณีที่เราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสิทธิมนุษยชน แต่ว่ามีหน่วยงานของรัฐที่เขาทำหน้าที่อยู่โดยตรง
อือฮึ
เราจะเรียกการดำเนินการแบบนี้เรียกว่าการประสานการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน
อืม
อันเนี้ยเราก็จะทำเป็น3แนวทาง1รับเป็นคำร้อง2ไม่รับเป็นคำร้อง3ประสานการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนให้
อ่า
ใช่
อย่างนี้จะเอาเป็นว่าถามน้องอย่างนี้ครับว่า
ครับ
อำนาจที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นี่อยู่
ยังแป๊บนึง
อันเป็นขั้นตอนก่อนแล้วกันนะครับพี่
เดี๋ยวเอาโครงสร้างเนี่ย
อ่า
ใครบ้างที่เป็นกรรมการแล้วที่มาของกรรมการคือมาจากส่วนใด
อ๋อในเรื่องของกรรมการเนี่ยต้องไปดูตามข้อกฎหมายอ่ะแบบนี้เดี๋ยวเป็นขั้นตอนก่อนนะ
นี่ผมกำลังใช่เอา
ครับเป็นขั้นตอนเสร็จแล้วเนี่ยพอผ่านคณะ ทำงานด้านนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเสนอสู่คณะกรรมการใหญ่เรียกว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเลยให้ท่านพิจารณา
ครับ
ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยก็จะมีคณะมีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมด7ท่าน
ครับ
นะครับตามกฎหมายเนาะ7ท่านก็จะมีท่านประธาน1แล้วก็มีประกอบด้วยกรรมการอีก6 ท่าน
เนี่ยโครงสร้างของทั้ง7ท่านเนี่ยที่มาของ
ผมขออนุญาตเปิดกฎหมายได้ไหม
ได้ไม่เป็นไรเราจะได้รู้ไปด้วยกัน
ได้ได้ได้ ได้ได้
อย่างนี้เราไม่ต้องถามถึงอำนาจ
เดี๋ยวจะเพิ่งถาม ค่อยว่า เอาโครงสร้างก่อน
ถ้าตามกฎหมายเนี่ยครับ
อยากรู้เรื่องโครงสร้าง
หมายถึงตัวของคณะกรรมการแต่ละท่านใช่ไหมครับ
ใช่ ครับใช่ครับ
ได้ครับ
เนี่ยเวลา ไลฟ์สดมันต้องปิดเสียงที่มันตึ้งมาตึ้งมาเนี่ยต้องปิดเสียง
เราตึงของป้อมไม่ใช่ของผม
นี่อันนี้ก็ขึ้น
อ๋อเหรอ
มันรำคาญ มันรำคาญคนดู ถ้าจะถ่ายเนี่ยมันต้องตั้งใจหน่อย เออ ผมแม่
ต้องให้สอน
ไม่
ก็สอนหน่อยจะเป็นไรไป
เฮงว่าเฮงก็บ่เป็น
อ่ะ
อืมคณะกรรมการ
เอาปิด
มันก็ตึ้งตังตึ้งตังเนี่ย
ปิดให้ ปิดให้พ่อกันเถอะนะ
แต่คนอื่นผมว่าโอ้โหแล้วมึงอย่างนี้มึงจะถ่ายทำควยเลยวะผมว่าคนอื่นนะ
โอ้เตี๋ยเออ
แต่ของเราเราไม่กล้าว่าหรอก
เอาว่าผมก็ได้
ประกาวาเนาะ
<laughs> สิว่าน้ำเขาก็ได้
หลบเตะเขาโกจะโหด
ไอ้ว่า กูเองได้ก็ สัตว์ไปแล้วนะ เงือดไหล
เตะเขาโกจะโหดก็ยังเกี่ยวเลย
เนี่ยครับ
ครับ
คือเรื่องเกี่ยวกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยก็จะมีการกำหนดไว้ ในทั้งในรัฐธรรมนูญเองนะครับแล้วก็ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอันนี้
ครับ ครับ
ผม ขออนุญาต ดูที่ หมวด หนึ่งอำนาจหน้าที่เนาะ
ครับ
เป็นเรื่องของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมาตรา8เนี่ยเขากำหนดว่า คณะกรรมการเนี่ยประกอบด้วย7ท่านเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้
ครับ
นะครับ ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภา
อ๋อ
จริงๆก็จะคล้ายๆกับ
ที่มาใหญ่มากนะ
คล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไร กรรมการองค์กรอิสระทั่วไป
อืม
เหมือนปปชเหมือนกกตเองก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
แล้ว แล้วมายังไงล่ะทีนี้
คราวนี้ จาก ผู้เป็นอันนี้คือคุณสมบัติภายในก่อนนะครับเป็นผู้เป็นกลางทางการเมืองมีความรู้และประสบการณ์ด้านการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนเป็นที่ประจักษ์
ใช่ อืม
ไม่ เวลาไม่น้อยกว่า10ปี นะครับ
โอ้
อย่างน้อยด้านละ1คน นะครับแล้วก็จะมีองค์ประกอบอื่นๆอย่างเช่นมีประสบการณ์ในการทำงานด้านสิทธิมนุษยชนนะครับมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับในการสอนการทำวิจัยด้านสิทธิมนุษยชนในระดับอุดมศึกษา
โอ้
นะครับมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับมนุษยชนทั้งภายในและต่างประเทศ
ลึกมาก
นะครับแล้วก็มีความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับการบริหารงานภาครัฐเกี่ยวกับการคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิมนุษยชน
อืม
มีความรู้ประสบการณ์ด้านปรัชญาวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็วิถีชีวิตของคนไทยเป็นที่ประจักษ์ นะครับ
กี่ข้อแล้วที่ไล่มาเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยในอนุมาตราเนี่ยมีทั้งหมด5อนุมาตรา
ที่ไล่มา ไม่เข้าสักข้อเลย
เขี่ยเข้าก็ไม่เข้า
ถ้าเป็นเรื่องตอนนี้ผมก็พูดตามข้อกฎหมายเนาะอันอื่น
ครับ
ครับ
อันนี้ผมจะไม่ขอพูดนะครับ
ครับ
อืม
ครับแล้วคุณสมบัติก็จะมีสัญชาติไทยโดยการเกิดอายุไม่ต่ำกว่า45ปีแต่ไม่เกิน70ปีอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติทั่วไปนะครับ
อืมอืมอืม
ไม่เป็นบุคคลล้มละลายไม่ติดยาเสพติดอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของท่านแต่ละท่านนะครับ
ลึกมากคุณสม ไอ้พวกดูดบุหรี่ไม่ได้ดูดบุหรี่ก็เป็นยาเสพติดประเภทหนึ่งนะ
อ่า ใช่
อืม
ดมกาวได้ไหม
โอ้ปริญญาเนี่ยอยู่กับผมเลย
อ๋ออันนี้เป็นเอาละผมเข้าใจแล้วทีนี้มันไปลึกคืออยากรู้ครับว่า
คราวนี้
ที่มาที่ไปโครงสร้างทีนี้
อ่า
อย่างเรื่องที่พวกผมทำอยู่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องการไป
ครับ
ไม่ให้ตรวจสอบการไปพบเห็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะการตั้งด่านเนี่ย
ครับ
มีการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ครับ
สิทธิและเสรีภาพ
ครับ
การละเมิดนี่คืออันที่หนึ่ง ละเมิดโดย ตรวจฉี่ ตรวจหาสารเสพติด ทั้งที่กฎหมายก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่ง
จริงๆถ้าจะสัมภาษณ์เนี่ยผมอ๋อครับ
ไม่ได้สัมภาษณ์ผมเป็นการพูดคุย
อ๋อครับ
หาความรู้เราไม่ได้มา
ได้ถ้าเป็นการพูดคุย ผมยินดีนะแต่ว่าผมอยากบอกว่าผมเองเป็นระดับปฏิบัติการนะครับถ้าอยากได้ความรู้ที่มากกว่านี้อาจจะต้องการผอไหมหรือว่าต้องการขั้นไหนไหมครับ
พูดคุย เอา ไม่ อันนั้นมันเป็นทางการเอา
หรือว่าแบบเป็นระดับเจ้าหน้าที่แบบผมก็ได้โอเคได้
นี่แหละคุยอย่างนี้แหละ คุยอย่างนี้แหละสื่อสารเข้าใจง่ายๆผมชอบคนหน้าตาดีพูด
โอเค อ๋อโอเค
ตรง
ก็คุยกันในระดับเจ้าหน้าที่กับประชาชนเนาะคุยกันแบบว่า
ธรรมดานี่จริงๆจริงๆนะ
แอบเกรงนิด
อาจารย์จริงๆแล้วผอ.ก็น่าจะดีนะ
เนี่ยอันนี้คุยต่อเดี๋ยว
ๆอ่า
มันต้องไปทีละขั้นโอ้โห ถ่ายไป
ครับผม
ว่า
ยังไงนะเมื่อกี้พี่ถามว่าผมว่าอะไร
แน่เห็นไหมบอกว่า
ลืมแล้ว
อย่าหลงอย่าหลงอย่าเพลิน
โอเค
อ่า
เวลาพูดแล้วชอบเพลิน
สมมุติว่าพี่ไปเจออะไรนะตำรวจ
ตั้งนานเนี่ย
ครับ ครับ
ที่การตรวจฉี่ตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
ครับ ครับ
ละเมิดสิทธิ
อย่างนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพ
ไหม
ไหม
อ่า คือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าการที่จะชี้ว่าอะไรเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพไหมเนี่ย มันเป็นค่อนข้างเรื่องที่ละเอียดมันต้องมีผ่านการตรวจสอบก่อน
อืม
ผมเองในฐานะที่เป็นจุดรับเรื่องเนี่ยเวลารับเรื่องมาเนี่ยเราอาจจะยังไม่ฟันธงว่าเรื่องนั้นเป็นการละเมิดหรือไม่ละเมิด
ครับ
เราจะแค่ชี้ว่าเรื่องนั้นมีประเด็นหรือเปล่า
อืม
ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร
อืม
ใช้อำนาจตามกฎหมายไหน
อืม
แล้วน่าจะเป็นการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนหรือเปล่า
นี่คุณตอบได้ดีมาก
อันนี้คือประเด็นแรก
สุดยอดมากเลย
นี่อันนี้คือสิ่งที่ เหมือนกันนะครับเขาก็ต้องมีหน้าที่ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ครับ
เรื่องนี้ควรฟ้องศาลไหมถูกไหมอันนี้เราก็เหมือนกัน
อืมอืม
ถ้าหากว่ามีประเด็นเราก็จะ นำเข้าสู่คณะกรรมการแล้วให้ท่านเนี่ย
ครับ
มอบหมายกับพนักงานเจ้าหน้าที่อีกสำนักหนึ่งเรียกว่าสำนักคุ้มครองสิทธิมนุษยชน
อืม
เขาเนี่ยจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่มีหน้าที่มีอำนาจในการที่จะลงไปตรวจสอบเจ้าหน้าที่ของรัฐคนนั้นอำนาจนั้นในการว่าเขาละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือเปล่าแล้วก็จะทำรายงานออกมาหากเรื่องนั้นเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนถ้าเป็นนะครับ
อืม ถ้ามันเข้า
ถ้ามันเข้าถ้ามันเป็นแล้วแหละสมมติถ้ามันเป็นเราก็จะมีรายงานออกไป อย่าง เจ้าหน้าที่ของรัฐคนนั้นส่วนราชการนั้น หรือ ผู้บังคับบัญชาเนี่ยขึ้นไป เช่นถ้าหากตำรวจก็อาจจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
เสนอขึ้นไปถ้าเขาไม่ทำอีกเราก็จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีถ้าคณะรัฐมนตรีไม่ทำอีกก็จะเสนอต่อสภา ถ้าสภาไม่ทำอีกเราก็จะทำเป็นรายงานเผยแพร่ต่อประชาชนให้ประชาชนได้รับทราบ
ทีนี้เมื่อกี้นี่เป็นสิ่งที่ผมสอบถาม
ครับ ครับ
ที่หลังจากที่รับแล้วเข้าเรื่องเข้าสู่ประเด็น
ครับ
เนาะเข้าหลักเกณฑ์ กระบวนการของเรามีกระบวนการลงโทษอย่างไร
อำนาจในการลงโทษของคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยอันนี้ผมเอง อันนี้ตอบในฐานะเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้รู้อะไรลึกมากนะครับเราไม่มีอำนาจในการลงโทษทางอาญาถ้าสมมติว่าเขาละเมิดสิทธิ์นะเราไม่สามารถที่จะไปฟ้องศาลแทนประชาชนได้อันนี้อย่างแรกนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
ไม่สามารถสั่งว่าอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ของรัฐคนนี้ ทำการละเมิดสิทธิประชาชนสั่งจำคุกอันนี้เราไม่มีอำนาจ เราทำได้แค่ทำรายงานออกไป
รายงานเนี้ยส่งให้ใครครับที่บอกทำรายงานเนี่ย
ทำรายงานออกไป ก็เหมือนที่ผมบอกครับว่า เท่าที่เคยเห็นนะครับอย่างเช่นสมมติถ้าตำรวจทำ
อืม
เราก็จะส่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้ากระทรวง เจ้าหน้าที่อะไรดีล่ะปลัดทำ เราก็จะเสนอไปที่ปลัด อำเภอ กระทรวงมหาดไทย
ครับ
ซึ่งจริงๆเขามีหน้าที่ที่จะต้องฟังเรา อยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับเพราะว่ากฎหมายเนี่ยมีการกำหนดให้เขาเนี่ยจะต้องมีการปฏิบัติตามมีการรายงานผลนั้นกลับมาด้วยนะ
ฟัง อืม
อย่างเช่นสมมติว่าการตรวจฉี่เหมือนที่พี่แนะนำที่พี่ยกตัวอย่างมาเนี่ย สมมตินะครับมันมีการละเมิดสิทธิประชาชนจริงๆนะครับ
อืมอืม
เราเสนอไปที่สภ.เสนอไปที่หน่วยเหนือเขาเสนอไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
เขามีหน้าที่ที่จะต้องรายงานผล
อืม
ตามที่เราเสนอไปกลับมาหาเรา
อืม
ว่าคุณได้ดำเนินการตามข้อเสนอแนะตามมาตรการของเราไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคำตอบที่ดีมากมันทำให้ยิ่งผมอยากไปพบผอ.แล้วล่ะตอนนี้ ผมได้ข้อมูลมาแล้วทีนี้
ผอผม ครับ
ผมได้ข้อมูลเบื้องต้นแล้ว
ครับ
ผมเลยอยากจะพบผอ.แล้วทีนี้
ผอผมสักครู่นะครับ
เออผมรอได้
ผอมาหรือยังครับ
เออ
อืม ได้ครับ
คือที่มาวันนี้ผม
ครับ
ต้องขอบคุณน้อง
ครับ
ที่ คือจากเดิมทีเนี่ยก็เคยได้ยินแต่ชื่อแต่ยังไม่เคยใช้บริการ
ครับ
แต่สิ่งที่เราพบประสบเจอพบเห็นเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่ประชาชนคนไทย
ครับ
ที่โดนตรวจ สารเสพติดโดนละเมิดทั่วประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องรู้ว่าเขาจะมีที่พึ่งที่ จะไปที่ไหนอย่างไร
ครับ
ต้องการเนี่ยวันนี้ต้องการมา ไอ้ที่มาทั้งหมดเนี่ยถามว่าเมื่อกี้เนี่ยถามว่า ต้องการพบผอ.ไหมผมบอกว่าไม่ต้องใช่ไหมแต่วันนี้ตอนนี้ผมได้ข้อมูลมาแล้ว
ครับ ครับ
ข้อมูลซึ่งที่น้องได้อธิบายให้พี่ฟังเนี่ย
ครับ
บ่น่ะ
มันทำให้ผมว่าจริงๆอ่ะ มันต้องเป็นไปตามขั้นตอนใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อธิบายขั้นตอนแรกผมก็มาที่นี่แล้ว
ครับ
ผมได้พอผมได้แล้วผมก็อยากได้ อันดับสองต่อไปว่าเฮ้ย ต่อไปเนี่ยในการพึ่งพากระบวนการในการจะนำเรื่องเข้าสู่กระบวนการเอาตามหลักและก็กฎหมายเนี่ย
ครับ
มันจะต้องไปที่ไหนอย่างไร
ครับ
เมื่อมาที่นี่ได้แล้วเมื่อนับหนึ่งได้แล้วผมก็อยากไปต่อ
ครับ
ต้องขอบคุณมาก
ครับ
ผมเห็นมาสองครั้งนี้ครั้งที่สองแต่วันนี้ตั้งใจที่จะมาเลย
ครับ ครับ
เพื่อให้ทุกคนจะได้รู้ว่าจริงๆเนี่ยตำรวจ ละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ย
ครับ
ผมเป็นอาสาคุ้มครองสิทธิ และเสรีภาพของกรมคุ้มครองสิทธิ
ครับพี่ ครับ
อันนั้นก็เพียงอาสาแต่หน่วยงานที่คุ้มครองสิทธิมนุษยชนจริงๆคือต้องคณะกรรมการ
ครับ คืออย่างนี้ครับพี่อันนี้ผมขออธิบายนิดนึงกรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเขาเป็นส่วนราชการเหมือนกับเรานะแต่ว่าเขาด้วยรูปแบบเนี่ยเขาเป็นกรมที่สังกัดกระทรวงยุติธรรมถูกไหมครับ ส่วนเราเนี่ยเราเป็นองค์กรอิสระ คือหลักการพื้นฐานของการตั้งองค์กรอิสระเนี่ยมันจะต่างกับกระทรวงอยู่ตรงที่ว่า
ครับ
ที่ในการ active ทำงาน ในอย่างเช่น กระทรวงสาธารณสุขก็จะดูแลรักษาประชาชนในเรื่องสุขภาพถูกไหมครับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเขาก็จะให้ ดูแลเรื่องการศึกษาถูกไหมกระทรวงกลาโหมก็อาจจะป้องประเทศ
ครับ
แต่องค์กรอิสระเนี่ยหลักการพื้นฐานของมันคือการตรวจสอบอำนาจของรัฐ
เป็นการคานอำนาจหรือเปล่าหรือตรวจสอบ
คานไหมถ้าจะใช้คำว่าคานก็อาจจะได้แต่มันเป็นการตรวจสอบอย่างเช่นสตงเขามีหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องเงินถูกไหมครับถ้าปปชจะตรวจสอบเรื่องการทุจริต
อืม อืม ครับ
เช่นเดียวกับเราครับเราก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชน
อืม
ว่าหน่วยงานของรัฐซึ่งจริงๆหน่วยงานเอกชนด้วยนะกฎหมายเราไปถึงหน่วยงานเอกชนด้วย หน่วยงานของรัฐเนี่ย เขาละเมิดสิทธิประชาชนใน ขอบคุณครับพี่ ด้านไหนไหม นะครับ ถ้าหากว่ามีการละเมิดเนี่ยเราก็ มีมาตรการออกไปเหมือนที่ผมบอกครับ
อ่ะทีนี้ พูดมาถึงตรงนี้แล้ว
ครับ
ผมอยากได้เอกสารที่เราทำเผยแพร่ ที่สามารถเผยแพร่ต่อสาธารณะได้ที่เคยเผยแพร่มาแล้ว ขอเป็นตัวอย่าง สักเรื่องหนึ่งที่เผยแพร่ไปแล้วอะครับ
ที่เผยแพร่ออกไปแล้วเหรอครับ
ครับ พอมี paper อะไรไหม
อันนี้นะผมจะไม่ มีถามว่ามีไหมมีแน่นอนนานมากต้องขอเรียนขอไปอย่างนี้แต่หาให้ได้เดี๋ยวพอเดี๋ยวผอมาระหว่างที่คุยกับผอเนี่ยเดี๋ยวผมระหว่างนี้ผมหาให้ได้
อ่า ผมเชื่อมือน้องอยู่แล้ว
<laughs> ได้ครับ ก็คือเดี๋ยวอย่างเช่นเราเคยมีข้อเสนอแนะเรื่องอะไรต่อเรื่องอะไรอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับได้ครับ
อ่าใช่ใช่ แต่เรื่องที่ผมขอเนี่ยมันก็ควรอยู่ในกรอบใกล้ๆ ใกล้ๆกับผม ที่มันไกล
เรื่องเกี่ยวกับตำรวจใช่ไหมกระบวนการยุติธรรม
ๆกระบวนการยุติธรรมเรื่องเกี่ยวกับการตรวจเรื่องเกี่ยวใกล้ๆเนี่ยแถวๆเนี้ย
ครับ ถ้าหากว่าผมเคยเห็นบ่อยที่สุดอันนี้ผมขอยกตัวอย่างแล้วกันเนาะบ่อยที่สุดที่ผมตั้งแต่ที่ทำงานมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการขอให้เร่งรัดการดำเนินคดี
ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำรวจเหมือนกัน
อืม
อันนี้ผมต้องขออนุญาตพูดว่าผมไม่ได้พาดพิงตำรวจนะแต่นี่พูดถึงในด้านข้อเท็จจริงว่า
อ่า ไม่ต้องพาดพิงเราพูดแม่งตรงๆไปเลย
<laughs> ก็ อาจจะพูดตรงไม่ได้ครับผมในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐเหมือนกันเนาะ
เนี่ยตำรวจนี่ไงตำรวจก็ว่าตำรวจไปเลย
ก็คือ จะมีบ่อยครั้งที่ชาวบ้านเนี่ยจะร้องเรียนมาว่าตำรวจเนี่ย ตำรวจเนี่ย สอบสวนคดีล่าช้ายังไม่ส่งให้พนักงานอัยการ
อืม อ๋อ
เราก็เท่าที่เคยเห็นเนี่ยหน่วยงานของเราเนี่ยพอรับเรื่องร้องเรียนมาก็เหมือนที่บอกครับเราก็มีกระบวนการในการที่จะแสวงหาข้อเท็จจริงโทรถามตำรวจถึงขั้นโทรถามราชทัณฑ์ด้วยนะเพราะบางทีเนี่ยคนที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนที่เขา ร้องเหมือนใช้คำว่าชาวบ้านที่เขาร้องเรียนมาเนี่ยบางทีอยู่ในเรือนจำ
มันดันเองไม่ได้ประตู
นะครับเขาถูกอายัดตัวไว้ ก็ร้องเรียนเข้ามาเสร็จแล้วก็เราก็มีมาตรการในสองแนวทางบางทีเราก็จะมีการประสานการคุ้มครองไปที่ตำรวจ ให้ตำรวจได้รู้ว่า ขณะนี้เนี่ย เขาเรียกเจ้าหน้าที่ของคุณเนี่ยดำเนินการล่าช้าจริงไหมให้ช่วยให้เร่งรัดการดำเนินคดีหน่อยแบบนี้อันนี้เท่าที่ทำบ่อยนะครับ
ไม่ได้ต้องไปเปิดข้างในให้ ต้องไปเปิดข้างในให้ ผมถึงให้ออกไงเข้าออกเอาละทีนี้
ครับ
เรื่องที่ส่วนใหญ่แล้วเกิดกับอะไรครับ ที่เขามาร้องเรียนส่วนใหญ่แล้ว
ส่วนใหญ่เกิดจากอะไรหมายความว่า
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหน
โอ้ทุกกลุ่มเลยครับพี่ส่วนใหญ่เนี่ย จะบอกว่า ยังไงอะชาวบ้านทุก กลุ่มบางทีอาจจะเป็นชนเผ่าก็มีนะ ชนเผ่าชาวบ้านที่ประสบความเดือดร้อนเรื่องความยากจนก็มีนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่ง ผู้ต้องขังในเรือนจำเองก็มี เด็กสตรีคนพิการมีมาทุกรูปแบบ เราเนี่ยก็รับเรื่องร้องเรียนทุกรูปแบบอะครับ
ครับ แล้วกลุ่มที่ เกี่ยวกับเรื่องของกรณีอย่างพวกผมมาตรวจฉี่ตรวจหาสารเสพติดเนี่ย มีไหม
อันนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตเรียนว่าผมเองนะ ครับ
ครับ
สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมยังไม่เคยเจอเคสนี้แต่ว่าอาจจะต้องอย่างเหมือนที่บอกเดี๋ยวคุยกับผอท่านอยู่มานานกว่าผมเยอะท่าน
ครับ
อาวุโสกว่าผมเยอะท่านก็อาจ จะมี ประสบการณ์มีอะไรเล่าให้ฟังเยอะครับ
ท่านมาหรือยังครับ
ท่านพี่นิวครับขอพี่ตุเล อ๋อพอดีท่านเป็นมุสลิมอะครับท่านต้องละหมาดเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ถ้าอย่างนั้น
ครับ
ในระหว่างนี้เดี๋ยวยุติการถ่ายทอดสดก็ได้เดี๋ยวเพิ่ง อยากจะรบกวนขอเอกสารหน่อย
ได้
น้องก็จะได้ค้นเอกสารด้วยเนาะ
ได้เอกสารที่พี่จะขอ
ที่รายงานที่เผยแพร่ได้ครับ
รายงานต่างๆใช่ไหม ได้โอเค
ที่เปิดเผยได้ที่เปิดเผยได้แล้วก็ที่แจกได้ด้วยนะเปิดเผยได้แต่แจกไม่ได้ก็มีนะ
โอเค โอเค ถูกครับถูก
เออ
อย่างนี้น้องเดี๋ยว
อ่ะโอเค ครับ
ขอเป็นกรณีนอกเหนือจากที่อาจารย์ท่านขอ
ครับ
สมุดเล่มนี้ขอได้ไหม
สมุดเล่มนี้ขอได้ไหม
ก็เพื่อไปศึกษานะ
ได้นะ ได้นะครับพี่ได้
ก็
แต่ว่า <laughs> แต่ว่าอย่างนี้อันเนี้ยมันจะมีของแต่เจ้าหน้าที่แต่ละคนเป็นหนังสือแบบนี้คู่มือการปฏิบัติงาน
ครับ ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะหาให้
ได้
ได้ คือในเรื่องการขอข้อมูลข่าวสารเนี่ยผมยินดีบริการเต็มที่ได้ครับยินดีครับ
นะขอชมก่อนขอชมก่อน ขอชมก่อน
อันนี้ขอแบบดื้อๆเลยแหละ
ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นการบริการ
เนาะได้เนาะ
เออ
ประชาชนรูปแบบหนึ่งเนาะ
ก็จะเอาไว้เผยแพร่เนาะ
อันนี้ขอผมที่ผมขอนี่ไม่ใช่เล่มเดียวนะผมขอสองเล่ม
ได้ครับพี่ได้เดี๋ยวผมลองประสานจริงๆอ่ะ
เนี่ยได้ขึ้นจะเอาศอกมา
<laughs> เอาเลย
คืออย่างนี้ไอ้เล่มนี้มันมีอยู่แล้วเนาะก็หามาอีกเล่มหนึ่งให้เขา
ครับ
เออ
แค่นั้นแหละ ฝากไว้ก่อนนี่ดี
เอาสอง
ได้ครับ
มากนะเนี่ยมันทำให้รู้บทบาทและหน้าที่
อันนี้จริงๆมันเป็นกฎหมายล้วนๆเลยนะครับพี่
ที่ เนี่ยมันเป็นบทบาทและหน้าที่มันเป็นสิ่งที่ผมว่าเนี่ยเอามาจากราชกิจจานุเบกษาทั้งนั้นเลยเห็นไหม
อ่าใช่
เนี่ยมันเป็นข้อกฎหมายซึ่งเขาสรุปรวมย่อไว้ในนี้แล้ว เราก็ได้เราเปิดดูเราก็ได้รู้เลย
เออให้ป๋าไปเล่มหนึ่งไง
จริงๆเนี่ยผมขออนุญาตเรียนว่าเขาไม่ได้ย่อพี่เขาเอากฎหมายคือมันเป็นการประมวล
ไม่คือเขาเอามารวมไว้
ใช่ประมวล
ใส่ในอันเนี้ยเราไม่ต้องไปหาอีกเยอะแยะเลย
ใช่ใช่ครับ
คืนเขาก่อนเดี๋ยวจะมอบเขาค่อยมอบอย่าเพิ่งอยากได้มาก
แต่ว่าผมเดี๋ยวผมประสานให้
ได้ครับได้
ได้ครับสองเล่มเนาะ
สองเล่มครับสองเล่ม
ผมหาให้ครับแล้วก็ต้องการอะไรอีกไป หนังสือกฎหมาย
การรายงานที่เผยแพร่ได้ครับที่รายงานที่เผยแพร่ได้
ที่เผยแพร่ได้ ได้ครับผมโอเค
นะ
พี่จะนั่งรอผอไหมอะไรเงี้ยครับ
โอ้ยนั่งรอสิ รอได้
จะต้องขออภัยด้วยครับพี่เดี๋ยวพอดีผอท่านไปทำศาสนกิจของท่านครับ
ไม่เป็นไร ครับ รอได้ครับเพราะว่าตั้งใจมาวันนี้มาจะต้องเอาให้คุ้ม
ได้ได้ ได้ครับ
ลูกเมียที่บ้านจะต้องถามว่าเฮ้ยมึงมากรุงเทพมึงได้อะไรกลับได้บ้างไง
แต่ว่า แล้วก่อนหน้านี้เคยรู้จักสำนักงานคณะกรรมการสิทธิ์ไหม
นะ ได้ยิ
เคยได้ยินใช่ไหมครับ
นแต่ไม่เคยใช้บริการ
อืม
ทีนี้มันก็เกิดเหตุการณ์กรณี การละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนข้ามถนนบ่อยมาก เราก็ไม่รู้จะไปตรงไหนเราไปร้องเรียนพวกเดียวกันมันก็สอบแล้วก็ไม่ผิดสอบแล้วมันก็ช่วยกันเราต้องการเนี่ยองค์กรอิสระแบบเนี้ย
อืม อ่า
นะที่มันเป็นที่พึ่งของพวกเราได้
ครับ
แต่ถ้าเรามาสัมผัสแล้วมันเป็นที่พึ่งไม่ได้พวกผมก็หายไปเองแหละ
โอ้ย
พวกผมก็ไม่มาหรอก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่างนั้นครับพี่ก็
แต่ตอนนี้เราคิดว่าเรากำลังหาที่พึ่ง
ครับ ครับ
ที่สามารถให้ความยุติธรรมเราไม่ต้องการอย่างอื่นเลยนะ
ครับ
กับหนังสือสองเล่มเนี่ยเราต้องการความยุติธรรมกับหนังสือสองเล่มนี้แหละ ที่จะให้เนี่ย
ความยุติธรรม
ครับ
ยินดีจะมอบให้อ่ะผอมาแล้วครับ
อ๋อผอ.
โอ้สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โทษทีเป็นไงวันนี้มา
อืม ก็
ครับ
พี่เขาอยากคุยเรื่องเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของเราอะครับพี่เบื้องต้นแล้วก็มา
ผมมาจากเป็นตัวแทนกลุ่มนักรบด่านเถื่อน
ครับพี่
ที่ ประสบพบเจอกับเรื่องการละเมิด
อ่า
สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน
ครับพี่
อยู่ข้างถนนตลอดเวลาที่ผ่านมา
ครับ
แล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพวกผมก็พยายามที่จะหาที่พึ่ง
ครับ
ว่ามีตรงไหนองค์กรใดที่จะพอจะเป็นที่พึ่งให้ความเป็นธรรมกับพวกเราบ้าง
ครับพี่
คือการตรวจเนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะต้องตรวจตามกฎหมายตรวจตาม วิธีการตรวจตามประกาศตามอะไรแต่สิ่งที่เราพบเราเห็นเนี่ยคือตรวจตามอำเภอใจ
ครับ
ถ้าตรวจลักษณะแบบนั้นแล้วเนี่ย เราจะหาที่พึ่งได้ไงที่จะให้ความยุติธรรมแล้วนะเขาจะได้ไม่ละเมิดพวกเราอีก
ครับ
ถ้าผิดเราก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่ขอให้คุณทำตามกฎหมายทำตามระเบียบ เพราะฉะนั้นวันนี้มาเนี่ยก็มาว่าจะได้เป็นที่พึ่ง
ครับ
จะมาขอเอกสารมาอันไหนที่มันเผยแพร่ได้
ครับ
และสามารถแจกได้เราก็อยากได้
อ๋อ
ครับ
ยินดีครับยินดี
แล้วก็ณโอกาสนี้ก็เลยอยากจะขอพูดคุย
ครับ
อาจจะไม่ต้องมีบันทึกภาพบันทึกเสียงแต่อยากจะพูดคุยอยากจะรู้แนวทางว่าต่อไปเนี่ยถ้าเกิดพบเห็นกรณีดังกล่าวเนี่ยพวกผมจะสามารถทำอะไรได้บ้างยื่นเอกสารหรือทำอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ
แล้วถ้ามาทำแล้วสิ่งที่ผมจะได้รับกลับไปคืออะไรบ้าง
ครับ
ใช่ไหมครับก็ประมาณนี้ครับท่านผอ.
ครับพี่รบกวนหน้าคุ้นๆพี่ชื่ออะไรนะโทษทีจำไม่ได้
ผมชื่อเกรียงไกร
อ่าเกรียงไกร ไทยอ่อนอยู่ใน
ไทยอ่อน
YouTube ยูทูบเบอร์ครับครับอยากนำเรียนพี่อย่างนี้นะเบื้องต้น
ครับ ก็ ครับ
จะมีผู้ร้อง
เราไปนั่งคุยกันดีไหม
ได้ได้ได้
เนาะ
เอาเดี๋ยวป๋าเดี๋ยวบอกพี่น้องก่อนว่าจะปิดไลฟ์หรือว่าจะยังไง
เดี๋ยวจะขอปิด
ท่านครับผมขอให้ท่านมาอยู่ตรงนี้หน่อยท่านผมจะเอา
การถ่ายทอดสดก่อน ขอปิดการถ่ายทอดสดก่อนแต่ต้องขออนุญาตท่านก่อนว่าถ้าเกิดมันอันไหนมันเผยแพร่ได้เราก็อยากเผยแพร่แต่ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยขอคุยหลังไมค์กับท่านก่อน เราต้องการวันนี้เรามาเป็นตัวแทน อันไหนที่ทำได้เราจะทำอันไหนที่มันเป็นละเมิดอันไหนที่ยังเปิดเผยไม่ได้ก็จะยังไม่เปิดเผย
โอเค
กรุณาเข้าใจด้วย
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ขอสัมภาษณ์นะ
ขอท่านขออนุญาต
ได้ได้ครับ
จะได้เห็นหน้าชัดๆ
โอเคเดี๋ยวขอจบ การถ่ายทอดสดแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ